ทนบ่ไหวแล้ว
เอาเก็บเก็บเก็บ มา เอฟ ซี ครับ สาวหน่อยครับอน้องผู้ พ่อเห็ด
แม่น้อยเห็นหมองนั้นก่อนแล้วก็ไม่เห็นหมองนี้
มาเก็บลูกมา
นั่นคือเห็ดอะไร
น้องเพิ่งเห็นเจ็ดดอก
เอามา
มาเอาลูก ไม่หน่อยงัดแล้ว กำลังแท่ง เอฟ ซี เห็ดปวกจิกครับ สามดอกประเด็น นี่ เอฟ ซี ดอกน้อยๆครับกำลังแท่งขึ้น
อืม
เห็นแล้ว
เบิ่งกันน้องผู้ เอาขามันเด้อลูก ให้มันได้ขานำเนี่ย ตีนตีนเหยียบตีนเหยียบ
นี่ไง
แม่หน่อยงัดไว้
มึงดีๆ
บ่ยากทั้งนั้น
พ่อก็ว่าเบิดแล้ว นี่ครับเอฟ
อืม
ซี ให้น้องผู้ใส่กระตา เขาอยากมานำเขาว่าอย่าไปเก็บเห็ดเขาว่า จับไปดีลูก เดี๋ยวบ่ได้ขา อื้อยุ่ง เอฟ ซี เอ้ย ก้อยผม
อ่าฮะ
อืม เป็นเห็ด แทงใหม่ขึ้นใหม่
น้องผู้เห็นเองมองนี้
อืมขอเก็บลูก คุณครับกับน้องผู้งามๆ
อยู่ดากเก็บของอย่าไปเหยียบ
บ้าว่า แม่ แม่หน่อย อันน้อยๆมึงนี่หายไปใส่อ่ะ อย่าบอกเด้อ
แนมยากเด้ เอฟ ซี มันแนมง่ายเลยครับ
แม่หน่อย แม่หน่อยเป็นคนเฮ็ดมันหายไปหรอ เนี่ยเนี่ยมันอยู่วงเนี่ยเลยเนี่ย
บ่
หายไปหรอ
จำมันเถอะ
โอ้เหยียบอีหลีหามเอ้ย
ก็บอกว่าเขาเห็นอยู่เจ้าของอย่ามาทางพี่
เอาแม่มึงแม่เห็นยัง
โอ้
เห็นหมดแล้วล่ะ
แม่มึงอ่ะ
เหยียบซ้ำ เอฟซี
เออ
ว่าหมูบ่เห็นเสร็จแล้วกำลังมา
มาพี่มาทายทั้งพี่
ครับ
มึงเสีย
สาวหน่อยหายให้แล้ว อ่ะน้องผู้
เฝ้าไว้เฝ้าไว้
โอ้ยยุงยุง โอ้
หนึ่ง
ยุงหลายนี่ เอฟ ซี
หนึ่งสองสามสี่
มือออกลูกแม่หน่อยสิงัดให้
อ่ะเก็บ ย่ายขาขาดเด้อ หน่อยหน่อยอยู่นี่
อือยุง ยุงยังได้หลายหักหลายแน่แท้ ก็ยังแม่เอ้ย
อันนี้บ่จังอันนี้เน่า
เอาน้องผู้ไปทางพุ่นระวังนี่ลูก
แม่มึงเนี่ยเลย
นี่น้อย เอฟ ซี
โอ้ย
กำลังขึ้นครับ
อ่าหักหักเลยอ่ะ มันดึงบ่ออก
จับไปดีลูกจับไปดี ค่อยๆโยกไหม
มันดึงบ่ออก
ค่อยๆโยกสิครับ ไม่งั้นเราก็จะได้แต่หัวมันเด้
มือ
ขาจะไม่ได้
มือมือมือ
ออกมาพี่กระตางมาพี่ นี่ เอฟ ซี มันหน่อยแห้งครับบ่ได้เว้าเล่นเลยครับ
นี่เด้อกี่สิบ
อยู่กับมือน้องผู้ น้องผู้ค่อยๆโยกอยู่นะ นั่นละ ค่อยๆโยกลูกนั่นละ
นี่นี่
นั่นละ เบิ่งอันน้องผู้เก็บก็พอแล้ว ใส่กระตาลงไปแมน
ยิงเลยอีกอันหนึ่ง
หยิบเอา ค่อยๆโยกลูก
หักเลย
ค่อยๆ อืม อืม
เบิดไป
จากเด้อมันดำเนี่ยมันยากปะนี่ เบิ่งให้ดี ดำแห้งอีหลี เอฟ ซี ดำจนเบิ่งในกระตาครับมันดอกใหญ่แห้งบ่ เบิ่งน้อยๆดำๆหัวขี้เมียมอยู่ เอฟ ซี น้องผู้อยากมาเป็นได้ลูกยุ่งบ่มึงแต่นี่มึงอยากมา
อยาก
อยาก
เก็บเห็ด
อยากอยู่ยุ่งตีมันให้ เฮ้ยยุ่งให้คัก เอฟ ซี เอ้า คันพ่ออีกก็สิไทยเบิ่งอีกครับผมถามมาลุ้นกันต่อ เอฟ ซี ครับงูสิงครับ เอฟ ซี นั่นครับเออ ไปแล้วครับรวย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 ไป เป็นงูสิงทอง เอฟ ซี โตกำลังงามครับผม แต่ว่า บ่าวหมูกับบ่เฮ็ดหยังเขาดอกว่า แต่ก่อนนี่คิดอยากคิดกินอยู่แล้วครับ เห็นบ่ครับโผล่หัวอยู่ อืม ครับ ตัวใหญ่เลยครับ เอฟ ซี คุณครับ ไปแล้วโอ้ย โอ้ย เป็นงูสิงครับไปทางไปทางมัน อันนี้มาหาเห็ดบ่ได้มารังแกบ่ได้มาเบียดเบียนไผดอก ไปหาอยู่หากินเจ้า งูสิงครับพุ่นครับไปแล้วข้ามถนนแล้ว เอฟ ซี โอ้ ไปแล้วอาดลาด สิง คันผมมักกินก็เรียบร้อยที่ครับนี่ได้ไล่ได้ขากันแล้วนี่ ได้เบียดเบียนกันแท้แน่นอน แต่ก่อนก็กิน ยู เอฟ ซี งูก็ได้ แต่อันนี้บ่สนครับปล่อยเขาไปครับตาม ทางไผทางมัน ตัวใหญ่ตัวงามครับดอนนี่สิมีเรื่อยๆครับงูดอนนี่ เฮ็ดได้ ป่ายางป่านี่งูสิหลายแหน่จักหน่อยมันข้ามไปข้ามมาครับ เอา มาลุ้นมาเบิ่งกันต่อครับสาวหน่อยครับน้องผู้จักพ่อบ่พ่อครับจักอยู่ว่างใดระบุตอนนี้ อ้าว เอฟ ซี ครับ ถือว่าบ่ประสบผลสำเร็จปานใดครับสำหรับออกมาเลาะเห็ดปวกจิก หรือว่าเห็ดโคนจิกนั่นเอง ในป่ายาง เอฟ ซี หลานเพิ่นว่า เขาได้เป็นถุงปุ๋ยเพิ่นว่า ปุ่น สาวหน่อยกับน้องผู้กำลังสิออกมา เออบ่ดูเดือดครับเห็ดปีนี้ บ่ดูเดือดหือบ่าวหมูกับสาวหน่อยบ่พอคือจังไดบุเห็ดอันปวกจิกย่อมไปเลย หากินยาก
ปลานี่ได้ดอกเดียว
เฮ้อน้องผู้ว่าอย่าลืมบอก เอฟ ซี เด้อว่าปลานี่ได้ดอกเดียวเขาว่า ใส่ดอกเดียว
อันนี้ไงก็มั่ว
<laughs>
เบิ่ง เอฟ ซี
สภาพเห็ด
สภาพเห็ดโอ้ยมาลองมาแรง เอา สรุปคลิปครับหาเห็ดกับพ่อเห็ดแน่หน่อยนึงกับพ่องูสิงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันละ เอา
เอาพอทายแล้วนะ
ถ่ายแล้วเนาะผู้ใดเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลำนำอีสานเด้อ เอฟ ซี เด้อสุดท้ายท้ายสุดครับ ก็สิขอตัวกลับเมื่อบ้านก่อนสวัสดีครับสวัสดีลูก
สวัสดีครับ
เออ